สวัสดีครับ พบกับการทดสอบสินค้าจากร้าน Music Support Support Your Music นะครับ วันนี้เราอยู่กับกีตาร์โปร่งอีกรุ่นหนึ่ง ครับ และที่กำลังอยู่ในหน้าจอที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่คือหัวของ Crafter GAE 18N นะครับ เป็นกีตาร์โปร่งไฟฟ้าทรง GA นะครับ สำหรับสเปคนะครับ Head Plate นี่เป็น Rosewood นะครับ เป็น Indian Rosewood แล้วก็สายมาจากโรงงาน เป็นของ D'Addario EXP นะครับ เป็น Phosphor Bronze เป็นสายเคลือบฮะ nut เป็น Glaphtech นะครับ ลองเข้าไปดูทางด้านหลัง นะครับกลับมาดูทางด้านหลัง Tuning Machine หรือว่าลูกบิดที่เราใช้ตั้งสายเนี่ยนะครับ ก็เป็นแบบปิด นะครับ เมื่อกี้ลองหมุนดูแล้วเที่ยงตรงมาก แล้วก็เขาดีไซน์ตรงหัวมันเป็นรูปทรงแบบหัวเห็ด นะครับก็วัสดุก็คล้ายๆเหมือนจะเป็นมุก แต่น่าจะเป็น เทียมทำเทียมมากกว่า แต่ก็ทำออกมาได้สวยงาม คอเป็นมะฮอกกานีฮะ ดูเขาทำสีเสี้ยนไม้ได้สวยผมชอบตรงนี้มากเลยนะครับ แล้วก็มาด้านหน้าครับ fretboard เป็น rosewood นะครับ fret เป็นขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ที่ขอบของคอตรงนี้ ที่รอยต่อระหว่าง fretboard กับตัว neck เนี่ยนะครับเขามี การทำ binding ด้วยวัสดุเป็น ABS นะครับ ไหลลงมาที่ตรงบริเวณ body นะครับ ไม้ top ของรุ่นนี้เป็น Solid Cedar นะครับ rosette เป็นไม้ ทำเป็นลวดลายผสมกันใช้ไม้เข้าใจว่าจะเป็น rosewood กับเมเปิลนะครับ แล้วก็มีลวดลายตามสไตล์ของ Crafter Bridge เป็น rosewood นะครับ เป็นไม้ rosewood แล้วก็ saddle เป็น Graphtec เหมือนกันนะครับ ในส่วนของ back กับ side นะครับ back กับ side side เป็น laminate ลาย Indian rosewood มันจะเข้มกว่า rosewood ทั่วไป แล้วก็มีการทำ binding มีการพาดเส้นสายอะไรต่างๆ ซึ่งก็ทำให้ดูแบบ หรูหรามีราคาขึ้นนะครับ ไม้ข้างก็เป็นสเปคเดียวกับทางด้านหลังฮะ เป็น rosewood เหมือนกัน preamp นะครับ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันพิเศษกว่ารุ่นอื่นก็คือว่าเขาดีไซน์มา ตัว preamp เนี่ยเป็นรุ่น LRT นะครับ แต่ว่าตัว Piezo เป็นของ LR Baggs นะครับ เป็นส่วนผสมกัน 2 อัน เดี๋ยวเราจะได้ลองฟังดูด้วยว่า มันผสมกันแล้วเนี่ย เวลาเล่นออกภาคไฟฟ้าจะเป็นยังไงนะครับ สักครู่เดียวครับ เดี๋ยวเราจะไปลองฟังเสียงเจ้า GAE 18N กันครับ และนี่คือ sound เป็น pure acoustic นะครับ โอเคเราจะไปฟัง sound ที่เป็น ออกภาคไฟฟ้าโดยผ่านเจ้า LR Bag T ตัวนี้ดูบ้างนะครับ ผมใช้แอม Nux Acoustic 30 วัตต์นะครับ ครับและนั่นคือ รายละเอียดพอสังเขปที่เข้าใจว่าน่าจะเป็นข้อมูล ที่เรา support ให้สำหรับการตัดสินใจเลือกซื้อกีตาร์ตัวต่อไปของคุณนะครับสำหรับเจ้า GAE 18N จากค่าย Crafter นะครับทรง GA ก็เหมาะสำหรับคนที่จะต้องรับผิดชอบเรื่องของการเล่นที่กว้างหน่อย เพราะว่าทรงนี้ก็สามารถที่จะ finger style ได้แล้วก็ตีคอร์ด ได้ดีพอสมควรเหมือนกันนะครับและนี่คือ เล็กๆน้อยๆจากร้าน Music Support Support Your Music แล้วพบกันเทปหน้าครับ สวัสดีครับ